นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทานังสีรังปริจจาคัง อาสวังมัทวังตะปัง อโกทังอวิหิงสัญจะ ขันตีนจะอวิโรธนัง อิเจเตกุสเรธัมเม ทิเตปัสสามิ อัตตนิตโต เมชายเตปีติ โสมนัสสัญจะนัปปกันตี ณ บัดนี้จะได้ประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสโนวาทประกาศคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามสำเนาเข้าเทศนาในทศพิธราชธรรมิกถา ซึ่งมีมาในมหาหังสชาดกสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย เพื่อประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลราศี เจริญศรัทธาปสาทะแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้สนใจใคร่ในการปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ก็แลในส่วนแห่งทศพิธราชธรรมิกถา ซึ่งจะได้หยิบยกมาพิจารณาแสดงแก่สาธุชน เพื่อเพิ่มพูนกุศลศรัทธาสัมมาปฏิบัติ แก่พุทธบริษัทผู้สนใจในธรรมตามสมควรแก่เวลา ทศพิธราชธรรมิกถาว่าด้วยอวิหิงสาธรรม ความเป็นผู้ไม่เบียดเบียนสืบต่อไป คำว่าอวิหิงสาในอรรถกถาให้ความหมายไว้ว่า ธรรมอันมีกรุณาเป็นบุรพภาค ชื่อว่า อวิหิงสา โดยในนี้อวิหิงสาจึงหมายถึง ความเป็นผู้ไม่เบียดเบียน คือไม่แกล้งทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทั้งกายและใจ ไม่ว่าในสถานที่ไหนๆ ความมุ่งหมายของราชธรรมข้อนี้คือ ให้งดเว้นจากการใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิด เช่น กดขี่ข่มเหง รังแก บุคคลผู้ใต้บังคับบัญชาให้ได้รับความเดือดร้อน เพื่อเห็นแก่ประโยชน์ แก่ความสุขหรือความสนุกสนานของตนเอง บางแห่งท่านเรียกอวิหิงสาอีกอย่างหนึ่งว่า อัพยาปัชชะ ซึ่งมีความหมายว่าไม่เบียดเบียนเช่นเดียวกัน คำว่าเบียดเบียนมาจากสองศัพท์คือเบียดกับเบียน มาสนธิกันเข้าเป็นเบียดเบียน แปลว่าทำให้ตก ทำให้ตาย เบียดคือทำให้ตก เบียนคือทำให้ตาย คำว่าเบียดทำให้ตก เช่น เด็กแย่งเก้าอี้กันนั่ง คนหนึ่งนั่งอยู่ก่อนแล้ว อีกคนอยากได้หรืออยากนั่งบ้าง ก็เลยแทรกนั่งเบียดโดยขยับเข้าไปเข้าไป จนที่นั่งก่อนตกเก้าอี้ไปเสีย แล้วตนก็นั่งแทน นี้ลักษณะที่เด็กเบียดกัน แต่ถ้าผู้ใหญ่เบียดกัน แทนที่จะทำให้ตกจากเก้าอี้ ก็เบียดให้ตกจากตำแหน่ง ตกจากการงาน ตกจากหน้าที่ ตกจากบัลลังก์ ตกจากอำนาจ ตกจากมิตรภาพ ตกจากครอบครัว ตกจากกองมรดก ตกจากพินัยกรรม ตกจากกรรมสิทธิ์ เมื่อเบียดจนผู้อื่นตกแล้ว ตัวก็เข้าครอบครองแทน บางทีตัวเองไม่แทนก็ให้พรรคพวกเพื่อนฝูงเข้าครองแทนเป็นต้น ส่วนการเบียนที่ทำให้ตายนั้น หมายความว่า ตนไม่พอใจหรือไม่ชอบใจหน้าใคร แล้วแกล้งหาทางให้เขามีอันเป็นไปเสีย อาจเป็นการให้ตายจากความนิยมของคนอื่น ตายจากศรัทธาของประชาชน ตายจากเกียรติยศชื่อเสียง ตายจากคุณงามความดี ตายจากหน้าที่การงาน หรือที่สุดตายไปจากโลกนี้จริงๆก็ได้ อาจเป็นการทำให้ตายจากความสวยงามเช่น เอาน้ำกรดสาดหน้าทำให้เสียโสม ทำให้ชื่อเสียงขาดความนิยมของประชาชน หรือปั่นข่าวเท็จใส่ร้ายให้เสียผู้เสียคน รวมความว่าทำให้พบกับความวินาศหรือล้มตายก็แล้วกัน ส่วนวิธีที่คนใจร้ายใช้เบียดเบียนกันนั้น ถ้าจะนับรายละเอียดแล้ว เห็นจะนับไม่ไหว มีกลยุทธ์ลูกไม้สกปรกร้อยแปดพันประการ แต่หากจะพิจารณาดูแล้ว ก็คงไม่พ้นไปจากหลักอกุศลกรรมบถสิบ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้คือ หนึ่ง เบียดเบียนชีวิตได้แก่การฆ่า การทำร้ายร่างกาย การทำให้ได้รับความลำบากที่เรียกว่าทรกรรม มิให้เป็นอยู่ในสภาพปกติ ทำให้เกิดการเจ็บป่วยเสียสุขภาพ เสียอนาคต เสียความมั่นคงแห่งชีวิต สอง เบียดเบียนทรัพย์ ได้แก่การลัก การฉ้อโกง การใช้อิทธิพลข่มขู่เอาทรัพย์ การบีบบังคับให้อีกฝ่ายเสียทรัพย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ตลอดถึงการทำลายทรัพย์ให้เสียหาย สาม เบียดเบียนครอบครัวได้แก่การทำชู้ การประพฤติเลวทราม ข่มเหงน้ำใจกัน กลั่นแกล้งให้มีอันต้องพลัดพรากจากกัน การยุยงให้ครอบครัวของเขาขาดความไว้วางใจกัน ทำให้สูญเสียความรักใคร่สามัคคี ความเป็นปึกแผ่นในครอบครัว สี่ เบียดเบียนทางจิตใจได้แก่ การโกหกหลอกลวงให้หลงเชื่อ ทำให้คนอื่น ด้วยการทำให้คนอื่นเดือดร้อนใจ แล้วหารายได้มากินมาใช้ จากความเสียหายของคนอื่น เป็นการแสวงหาความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ห้า เบียดเบียนความสงบสุขได้แก่ การด่าทอเสียดสี ด้วยคำหยาบ กระทบกระแทกแดกดันด้วยคำระคายหู ใช้คำหยาบช้าของตนรบกวนคนอื่นให้เสียความสงบใจ เพื่อหาผลประโยชน์ หก เบียดเบียนความผาสุก คือตามปกติคนเราย่อมมีความผาสุกจากความรักใคร่กันระหว่างญาติพี่น้องมิตรสหาย ผู้ใหญ่ผู้น้อย ผู้เบียดเบียนจะทำการสับช่อยุยงให้แตกแยกกันด้วยวิธีการต่างๆ เจ็ด เบียดเบียนความเจริญ คือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่เจริญก้าวหน้าตามฐานะภาวะที่ควรจะเป็นได้แก่ การสร้างคำครหานินทา พูดเพ้อเจ้อ พูดพล่อยๆ เที่ยวเขียนบัตรสนเท่ห์กล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น อันเป็นลักษณะของคนขี้ขลาด กล้าได้แต่ไม่กล้าเสีย แปด เบียดเบียนผลประโยชน์ คือแสดงจิตใจเป็นคนละโมบโลภมาก อยากจัดกลั่นแกล้งแสวงหาผลประโยชน์จากคนอื่นร่ำไป เก้า เบียดเบียนความปลอดภัย คือแสดงจิตใจโหดเหี้ยม ผูกอาฆาตพยาบาทขาดเมตตากรุณา สิบ เบียดเบียนศรัทธา คือแสดงความคิดของตนในทางทำลายล้างศรัทธาของคนอื่น โดยขาดความเกรงใจ การกระทำทั้งสิบทางนี้เป็นการเบียดเบียนกัน ก่อให้เกิดความไม่ผาสุกในสังคมประเทศชาติ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสไว้ว่า อัพยาปัชชัง สุขังโลเก แปลความว่า การไม่เบียดเบียนกันและกันเป็นสุขในโลก และในทางตรงกันข้ามก็คือ การเบียดเบียนกันก็เป็นทุกข์ในโลก ซึ่งความจริงก็เป็นเช่นนี้ ที่ไหนมีการเบียดเบียนกัน ที่นั้นก็มีทุกข์ แม้จะเราจะขวนขวายหาปัจจัยหาความสุขมาทดแทนตั้งมากมายหลายอย่าง ก็นำมาชดเชยความสุขที่สูญเสียไปไม่ได้ คล้ายกับคนที่เป็นโรคบางชนิดจนตาบอดปากแหว่งเป็นต้น แม้จะหาเสื้อผ้าอาภรณ์ดีๆสวยงามมาแต่ง ก็ไม่อาจนำไปชดเชยความสูญเสียนั้นไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การครองอำนาจของผู้ใหญ่ถ้าไม่ยึดหลักอวิหิงสาไว้ แต่กลับไปประกอบกรรมในทางเบียดเบียนผู้น้อย ก็จะกลับเป็นภัยแก่ตนเองในไม่ช้า เกิดการปฏิวัติรัฐประหารหรือการโค่นบัลลังก์ในอดีตได้เกิดมีขึ้นเพราะประชาชนถูกเบียดเบียนจนทนไม่ไหว กลับกลายเป็นความจงเกลียดจงชัง เพราะถูกผู้ใหญ่กลั่นแกล้งเบียดเบียนจนเกิดความเจ็บช้ำในส่วนลึก อยากที่จะถอนได้ ทำให้บ้านเมืองเกิดมิคสัญญีการียุค ประชาชนหาความสุขไม่ได้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าปิงคระ ครองราชสมบัติในพระนครพาราณสี พระราชาองค์นี้เป็นกษัตริย์ที่โหดร้ายไร้เมตตากรุณา เมื่ออำนาจวาสนาอยู่ในมือแล้ว พระราชาปิงคระก็เผลอตัว โดยปกติแล้วคนที่ได้รับสถาปนาขึ้นเป็นหัวหน้า หรือเป็นประมุขในกลุ่มชน จะต้องมีหน้าที่คอยสอดส่อง บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ คอยปกป้องคุ้มครองรักษามิให้ผู้ใดมารังแกข่มเหง แต่พระราชาปิงคระเผลอตัว เมายศเมาอำนาจวาสนาบารมี กลับทำการเบียดเบียนประชาชนพลเมืองเสียเอง เป็นเหตุให้ไพร่พร้าข้าแผ่นดินพากันเดือดร้อนทุกยอมยาก ฉะนั้นแม้พระนามของพระองค์ก็ไม่มีใครปรารถนาที่จะได้ยินเพราะแทงหู พระรูปพระโฉมก็มิปรารถนาจะได้เห็นเพราะเสียดแทงในตา ด้วยพระองค์เป็นพระราชาที่เหี้ยมโหดใจดำอำมหิต หาเมตตากรุณาไม่ได้ แม้หมู่อำมาตย์ก็พากันเกลียดชังสาปแช่ง ต่อมาพระองค์สิ้นพระชนม์ มีประชาชนและข้าราชบริพารบางคนพากันเศร้าโศกเสียใจเป็นอันมาก แต่หาได้เสียใจเพราะการจากไปของพระองค์ไม่ แต่เสียใจด้วยเกรงใจว่า ครั้นเมื่อพระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ยังเบียดเบียนประชาชนถึงเพียงนี้ หากพระองค์ไปเบียดเบียนนายนิรยาบาลมากๆเข้า เกรงเขาจะทนไม่ได้ทรงให้พระองค์กลับมาประสูติและเบียดเบียนประชาชนอีก นี้เป็นตัวอย่างของผู้เป็นภัยแก่ประชาชน ย่อมไม่เป็นที่ปรารถนาและรักใคร่ใยดีของชนทั้งหลาย คนมีลักษณะดังกล่าวนี้คือเป็นผู้ขาดหลักธรรมข้ออวิหิงสา หากมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโตหรือเป็นผู้ปกครองหมู่คณะ เป็นผู้นำสังคมแล้ว สังคมจะต้องปั่นป่วนอย่างแน่นอน ส่วนผู้ที่มีคุณธรรมคืออวิหิงสาธรรมประจำใจ ซึ่งมีลักษณะตรงกันข้ามจากตัวอย่างข้างต้นนั้น ย่อมจะเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับผู้มีอำนาจในการปกครอง หรือมีอำนาจหน้าที่บังคับบัญชา เพราะท่านเหล่านี้เป็นผู้มีความกรุณาปราณีต่อบุคคลทั่วไป โดยปกติวิสัยในสังคมชาวโลกนับจากสังคมเล็กๆคือครอบครัวจนถึงระดับประเทศชาติ การอยู่ร่วมกันของสังคมเมื่อแยกประเภทแล้ว ก็มีสองประเภทคือผู้ใหญ่กับผู้น้อย ผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา คนทั้งสองระดับนี้ต่างต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ดังโบราณว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ข้าพึ่งเจ้า บ่าวพึ่งนาย ป่าพึ่งเสือ เรือพึ่งพาย นายพึ่งบ่าว เจ้าพึ่งข้า พึ่งกันไปพึ่งกันมาเป็นปกติอย่างนี้ ผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ปกครองจะมีความสุขได้ มีอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ได้ ก็เพราะอาศัยผู้น้อยได้แก่บริวารเป็นพื้นฐานเป็นบันไดให้ หากไม่มีฐานแล้วไซร้อย่างไรก็เป็นใหญ่สูงไม่ได้ ฉันใด ผู้น้อยซึ่งอยู่ใต้บังคับบัญชาอยู่ภายใต้การปกครอง จะมีความเป็นอยู่ดี มีความสุขก็ต้องอาศัยผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมเป็นหลักในการปกครอง การที่ผู้ใหญ่จะไม่เบียดเบียนผู้น้อยให้เดือดร้อนกายใจนั้น ที่สำคัญจะต้องเสกสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจให้เป็นหลักอีกหมวดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าพรหมวิหารธรรม แปลว่าธรรมประจำใจเป็นเครื่องอาศัยของผู้ประเสริฐ หรือผู้มีจิตใจยิ่งใหญ่กว้างขวางดุจพรหม สี่ประการคือ หนึ่ง เมตตา ได้แก่ความรัก ปรารถนาดีไมตรี รักผู้อื่นเหมือนรักตัวเราเอง ต้องการช่วยเหลือให้ทุกคนได้รับความรัก ได้รับประโยชน์และความสุข โลเกปัตถัมภิกาเมตตา เมตตาธรรมเท่านั้นที่ค้ำจุนโลก ความเป็นผู้มีเมตตานอกจากสร้างเสน่ห์ผูกมิตรไว้ได้แล้ว ยังช่วยคลี่คลายความมุ่งร้ายในจิตใจของผู้คิดร้ายต่อเรา ให้คลายความเหี้ยมโหดลงได้ เยี่ยงเดียวกับพระบรมศาสดาใช้ความเมตตาปราบโจรองคุลิมาล ให้หายดุร้าย หายใจดำอำมหิต สอง กรุณา ได้แก่ความสงสาร ความปรารถนาจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ ใฝ่ใจที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ยากลำบากความเดือดร้อนของคนและสัตว์ทั้งปวง ผลจากการที่มีกรุณาจะก่อให้เกิดความจงรักภักดีต่อกัน ถ้าผู้ใหญ่มีกรุณาต่อผู้น้อย ก็ย่อมจะทำให้ความภักดี มีขวัญมีกำลังใจ มีความรู้สึกว่า ยามดีท่านใช้ ยามไข้ท่านรักษา บางรายที่ได้รับความกรุณาจากผู้ใหญ่มากๆ ถึงกับยอมพลีชีพทดแทนได้ทีเดียว สาม มุทิตา ได้แก่ ความเบิกบานพลอยยินดี เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีสุข ก็มีใจแช่มชื่นเบิกบาน เมื่อเห็นเขาประสบความสำเร็จงอกงามในหน้าที่การงานกิจการยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็พลอยบันเทิงใจด้วย ไม่คิดริษยาหาทางกลั่นแกล้งเป็นการแสดงน้ำใจนักกีฬา ทำให้ผู้น้อยเกิดความนิยมนับถือยึดเอาเป็นที่พึ่ง สี่ อุเบกขา ได้แก่ความมีใจเป็นกลาง คือทำงานโดยปราศจากอคติ วางตัวเป็นกลางไม่เอนเอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่ง ในเมื่อจะต้องให้ความยุติธรรมแก่ผู้อื่น ไม่ลำเอียงเข้าข้างเพราะรัก ชัง หลงหรือกลัวเป็นต้น เมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ตั้งอยู่ในอุเบกขา มีความยุติธรรม เที่ยงธรรม และให้ความเป็นธรรมแก่ผู้อื่นได้ จะบันดาลให้ผู้น้อยตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตน เพราะมีความเชื่อว่าเมื่อทำดีผู้ใหญ่ก็ต้องให้ได้ดี ใครทำชั่วก็ต้องให้ได้รับโทษแห่งความชั่ว และที่สำคัญตัวท่านผู้ใหญ่เองก็จะไม่กระวนกระวายหรือเดือดร้อนใจ เมื่อทำอะไรไม่ได้อย่างใจโดยมีอุบายเอาใจของตนเข้าอยู่ในอุเบกขาเสีย ทุกข์ก็ไม่มี ภัยก็ไม่มา ปัญหาก็ไม่เกิด นี่เพราะจิตใจมีความละเมียดละไม ไม่โหดร้ายทารุณ จนถูกสาปแช่งเกลียดชังจากมหาชน ดังพระเจ้าปิงคละเป็นตัวอย่าง ฉะนั้น คุณธรรมคือเมตตากรุณาเป็นต้นและอวิหิงสาธรรม เป็นผู้ความเป็นผู้ไม่เบียดเบียน พระพุทธองค์จึงตรัสว่าเป็นราชธรรมและเป็นหลักธรรมที่เหมาะสมยิ่งสำหรับผู้มีอำนาจหน้าที่ในการปกครอง และผู้ปกครองที่ดีและยิ่งใหญ่ในอดีต เช่นพระราชามหากษัตริย์ใน อดีตก็ทรงถือเอาราชธรรมข้อนี้ปฏิบัติ เป็นพระจริยวัตรจึงบันดาลความปลอดภัยไร้ทุกข์ก่อให้เกิดความสุขแก่มหาชนทั่วไป สมดังในพรรณนาแห่งธรรมเทศนาทศพิธราชธรรมิกถา ที่ได้ชี้แจงแสดงมาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้